จะให้ มีผู้ใหญ่ได้เข้ามารับรู้ว่า คณะของเราเนี่ยได้มีการทำงานยังไงแต่ก็ต้องขอประทานสั่งของเราเองเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองเราแต่งตั้งตัวเองได้หรือเปล่ามันยังมีความไม่ชัดเจนในรายเรื่องก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วนะคะที่จะได้นะคะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย เราได้คัดเลือกมาแล้วสิบโครงการ ก็คงจะเป็นยี่สิบกว่าโครงการด้วยกันที่เราจะ
ความเห็นเป็นประการอื่นดิฉันขออนุญาต
ได้
ย้ายระเบียบวาระการประชุมนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เริ่ม
รัฐบาลพยายามจะ ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึงแหล่งทุน ไปตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล ก็โดยพรรคเพื่อไทยที่ได้หาเสียงไว้ ก็คือการทุนเนี่ยนะครับลดรายจ่ายก็ขอโอกาสมามา
เป็น เป็น เป็นข้อคิดนะคะถ้าเรา
คนสองสามร้อยคนน่ะ นิดเดียวเองนะคะเพราะสถานที่ใหญ่มาก
มีช่องว่างของการตีความที่แตกต่างกันแบบนี้ครับ
เราจะบอกว่าเราไม่เล็กละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากจนกระทั่ง
แต่ว่า
นายกกับท่านรัฐมนตรีหลายๆท่านมาเปิดงานนะคะก็มีประชาชนมามากมายนะคะตรงนั้นนะคะก็อยากจะ
จะไปทำสถานที่